ทานกันดูนะฮะ ร้อนๆเลยนะฮะกระทะนี้อร่อยมากเลยฮะ
ครับตอนนี้บรรยากาศคือ
เอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ฝนตกนะครับฝนตกเลยนะฮะ
เชิญเลยครับ
ก็เราก็คุมบูธเรานะครับตอนนี้เราคุมบูธเราอยู่นะฮะ
คุณพี่บอกว่าให้ทำปลาทูด้วยนะฮะเอาปลาทูมาทำกันเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนาะ
โอ้
เอาท่านที่ยังไม่ได้ทานเชิญได้เลยนะครับ
วิธีทำงานของเราก็คือเดินครับเดินเข้าตลาดอย่างเดียวนะฮะ
ผงปรุงรสรสปลาร้าใส่ไปในไข่เจียวนะฮะ
อ่าตอนนี้พนักงานเราเข้าไปแล้วนะครับ
อร่อยมากๆเลยฮะ
อ่าเอาตังมาทอนลูกค้าก่อนนะฮะเมื่อกี้คุณป้าซื้อไปสองกล่องนะครับ อ่านะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในตลาด นะครับ ข้างนอกนี่ฝนตกพรำๆเลยนะฮะฝนตกเลยนะครับ ก็คงจะเก็บบูธก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้นะฮะเราก็เลยจะต้องอยู่ในตลาดนี้กับ พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านเลยนะฮะ นะครับ
ท่านที่สนใจนะครับวันนี้ผงปรุงรสรสปลาร้านัวนะฮะเวลาที่จะทำอาหารก็จะเป็นไข่เจียว นะฮะท่านไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่ผงชูรสนะครับ ซองละสิบสองบาทนะครับซื้อห้าซองหกสิบบาทแถมฟรีหนึ่งซอง ท่านที่สนใจก็เชิญได้นะครับ
ยายยายทำอาหารขายใช่ไหมครับ อ๋อใส่ปลาร้าอยู่แล้วเนาะก็คือยายใส่ปลาร้าปกติเหล้าตัวนี้ปรุงแทนผงชูรสนะครับมันก็จะกลมกล่อมเลยนะฮะครับ ได้เข้าไปในเมืองบ้างไหมครับ ในจังหวัดน่านไม่ค่อยไปนะฮะ คือถ้าถ้าเข้าไปก็คือร้านนาราร้านใหญ่ๆอ่ะเขามีจำหน่ายนะฮะอ่า อ๋อซื้อที่นารา อ๋อเป็นก้อนใช่ไหมครับครับผมเป็นก้อนแล้วก็ อ๋อ อ๋อปกติก็ก็ อ๋อเคยใช้อยู่แล้วใช่ไหมฮะอ๋อโอเคครับขอบคุณมากนะครับ ครับผม อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ต้องต้องอีกสองวันนะฮะอีกสองวันสองวันได้ดูครับ ขอบคุณมากนะครับคุณยาย เจ้ฝนตกจบรายงานนะครับ